ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โพนคร Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีของเล่นอีกประเภทหนึ่งนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือเจ้ารถรางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเจ้ารถรางที่ผมมีอยู่ประมาณกี่คันนะครับ ครับผม นี่ก็คือเจ้ารถรางทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับ รวมถึงรางนะครับ รางนี้ผมได้ทำขึ้นเองนะครับ จากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณรอบๆรางนะครับ ส่วนรถที่ผมเล่นนะครับ ก็เป็นของตาเพชรนะครับ ซึ่งเป็นรถ Open Box นะครับ ก็คือการเปิดกล่องมาประกอบ แล้วก็วิ่งเลยครับ ไม่มีการแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ เดิมๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรางนะครับ ครับผม นี่ก็คือส่วนประกอบของรางที่ทำจากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นสะพานไว้สำหรับเปลี่ยนเลนนะครับ ซึ่งผมจะทำค่อนข้างยาวนะครับ เพื่อที่จะให้รถโดดน้อยที่สุดนะครับ เพื่อรถจะได้ไม่เสียความเร็วนะครับ ครับผม นี่ก็โดยรวมๆนะครับ รางทั้งหมดนะครับ ผมใช้ฟิวเจอร์บอร์ดประมาณหกแผ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งนะครับ มาดูอาการของรถและรางนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดรถสองคันนะครับ เป็นการวิ่งทดสอบรางนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับของการวิ่ง นะครับ แล้วก็รางนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำ รถรางเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ